สวัสดีครับสำบายดีสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับเนาะมากับออมซีโน่คนเก่าคนเดิมนี่แหละเด้อ มาในมอมก็พามาอัปเดตเนาะนักท่องเที่ยว ทั่วโลกหลั่งไหลกันเข้ามาเมืองไทยนะครับดูครับอันนี้ก็คือต่อแถวกันขึ้นเรือเลยนะครับขึ้นเรือนำเที่ยวของเมืองไทยที่ว่าบอมเรียกว่าเรือสำราญนะที่จริง พี่น้องคนไทยบอกว่าไม่ใช่เรือสำราญนะว่าเป็นเรือนำเที่ยวนะครับดูครับ คิวยาวไปนู่นเลยนะ คิวยาวไปนู่นครับ ส่วนหมอมเห็นก็อาจจะเป็น ชาวอินเดียเนาะ จะมาเยอะที่สุดเลยครับ มาภาพมุมนี้นะครับสวยๆ โอ้โหเป็นภาพที่สวยนะครับ นี่คือห้างไอคอนสยามนะครับ คนก็ยังมาเต็มเหมือนเดิมครับผม นี่คือ เรือนักท่องเที่ยวนะครับ ว้าว อันนี้ต่อคิวกันขึ้นเรือนะครับผม โอ้โห ครับ แถวยาวไปนู่นเลยนะครับนู่น สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห สวยงามนะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ อันนี้ต่อแถวกันเพียบเลย นี่เลยครับ ต่อแถวขนาดนี้เลยนะครับ ยาวมานี่ครับ โอ้โห โอ้ อะไรจะขนาดนี้ดูน้องเที่ยวครับ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์เลยครับชาวอินเดียนะ รอบนี้จะเห็นชาวอินเดียเยอะกว่าชาวจีนเนาะปกติจะเห็นชาวจีนเยอะกว่า ชาวอินเดียวันนี้ชาวอินเดียเยอะครับ ลงเรือแล้วนะครับ มาเป็นขโยงเลยครับ เป็นขบวนขบวนเลยนะโน่ลงไปข้างล่างครับ โอ้โหเรือสวยมากครับ ยาวไปนู่น ฝั่งนี้ก็มาแล้วครับอันนี้น่าจะเป็นชาวยุโรปครับผมว้าว เป็นภาพที่ สวยงามมากครับ ดูเอาครับจะเยอะเยอะไม่เยอะดูตามภาพครับ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเนาะ สัมผัสตรงนี้เลยนะตรงนี้เลย
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะไอคอนสยามขอความร่วมมือเว้นระยะห่างจากบ่อน้ำพุในการรับชมการแสดงระบำสายน้ำณบริเวณที่กำหนด เพื่อป้องกันความเสียหายทรัพย์สินของท่าน ขอบคุณค่ะ Dear valued customers, before the show from the Icon Fountain
ว้าว
please stay away from the fountain and stand in the area specified by our staff
นี่แต่นักท่องเที่ยวครับ
damage caused by water to your personal belongings. Thank you for your cooperation. 亲爱的顾客朋友，为避免造成您财物损失，请您保持与喷泉表演的距离，在指定的区域观看表演。谢谢您的合作。
สุดยอดนะครับ ดู มุมนี้ครับ โอ้โหครับ ต่อแถวก็ลงเรือแล้วนะ ดูหน้าชาวต่างชาติก็มีแต่รอยยิ้มทั้งนั้นครับ อ๋อไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับดูเนาะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ เป็นภาพที่สวยงามมากครับดูเมืองไทยความเจริญนะ ว้าว นี่ก็คือขึ้นเรือแล้วนะครับ สวยๆ นี่ก็จะเดินลงไปจากนี้นะครับยาวลงไปเรือนี้นะครับ ขึ้นเรือครับ นี่คือเรือสำราญนะ ว้าว นะครับ ท่าเรือแทบแตกครับ ว้าว เยอะไปหยุดไปหย่อนครับหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆครับ ต่อแถวกันเข้ามารับนักท่องเที่ยวนะครับ แบบนี้ใครจะสู้ได้เนาะ เห็นแล้ว อยากนึกถึงตอนสงกรานต์นะ <laughs> จะประมาณไหนครับผม อ๋อ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งมุมนี้นะครับ มุมด้านบนเนาะ ว่าจะอลังการขนาดไหนครับทุกคน วิวทิวทัศน์นะครับ ดู นี่คือห้างไอคอนสยามนะมีแต่คนยืนเต็มครับรอดูน้ำพุนะ ข้างบนฟ้าก็มีว่าวนะโน แสงสีเสียงสวยงามครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ให้ดู แค่นี้นะครับเนาะเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อความสวยงามเนาะคลิปอ้อมก็ไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมายครับผม ให้ดูนักท่องเที่ยวเนาะมารอต่อแถวขึ้นเรือ กลุ่มนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับ มาแบบกรุ๊ปทัวร์เลยครับผม คลิปนี้ก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube BAO AOM Channel เนาะ สิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องนั่นแหละสนับสนุนบ่าวอ้อมทั้งสองทางหนึ่งเด้อครับ คลิปนี้บ่าวอ้อมก็ขอจบเพียงเท่านี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับสำบายดี